สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ BitcoinCrazy ครับ ประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมนะครับ วันนี้เรามีข่าวเรื่องของ Peter Todd นะครับ แล้วก็ Michael Saylor มาฝากเพื่อนๆกันนะครับ ขอบคุณแหล่งข่าวครับ กับ สยามบล็อกเชน ดอท คอม มาเริ่มกันที่เรื่องแรกครับ รูปปั้นซาโตชิ นากาโมโตะอันใหม่ครับ จุดประเด็นร้อนครับ ใครคือซาโตชิตัวจริง ปีเตอร์ทอดครับ นักพัฒนา Bitcoin ชาวแคนาดาครับ ได้ออกมาตอบโต้การเปิดตัวรูปปั้นซาโตชิ นากาโมโตะครับ ในเมืองลูกาโน่นะครับ เป็นรูปปั้นใหม่นะครับ ปกติอันแรกจะเป็นแค่แบบครึ่งตัวบน นะครับ อันนี้เป็นแบบเต็มตัวนะ นั่งเล่นคอมพิวเตอร์นะฮะ ก็เปิดตัวในเมืองลูกาโน่ครับ ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ครับ ด้วยการล้อเลียน คาเรนโฮแบ็ก ผู้สร้างภาพยนตร์สารคดีเชิงสืบสวนชาวอเมริกันนั่นเองนะครับ ตามรายงานของ You Today สารคดี เอช บี โอ ของโฮแบ็กครับ ที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวางครับ ซึ่งออกฉายเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมา ระบุว่าทอสเนี่ยคือซาโตชินะครับ มีรายงานว่านักพัฒนาชาวแคนาดาผู้นี้ต้องหลบซ่อนตัวเนื่องจากว่า ปัญหาด้านความปลอดภัยหลังจากสารคดีออกฉายครับ โพสต์ในโซเชียลมีเดียที่ตลกขบขันของทอสประกอบด้วยภาพต่อกันของรูปปั้นซาโตชิครับ ร่างที่สวมฮู้ดนั่งไขว่ห้างอยู่หน้านั่งขัดนั่งขัดสมาธิเลยครับ ไม่ใช่ไขว่ห้างหรอกครับ นั่งขัดสมาธิ <laughs> อยู่หน้าแล็ปท็อปครับ แล้วก็ภาพถ่ายของโฮแบ็กครับ ที่นั่งในท่าทางคล้ายกัน นะครับ ผมคิดว่าพวกเขาเนี่ยเปิดเผยโดยไม่ตั้งใจว่าใครคือซาโตชิครับ เขาพูดติดตลกนะครับ แต่ตัวทอสเองก็ต้องยืนยันแหละว่าไม่ใช่กูนะฮะ ไม่ใช่กูเลย <laughs> นะครับ หลังจากการเปิดตัวสารคดีที่ได้รับการโฆษณาอย่างมากครับ นักพัฒนาชาวแคนาดากล่าวหาว่าโฮแบ็กเนี่ยคว้าฟางเส้นสุดท้ายนะฮะ คว้าฟางเส้นสุดท้ายอ่ะด้วยข้อโต้แย้งของเขาครับ ตามรายงานของ You Today ครับ ผู้สร้างภาพยนตร์สารคดีเชิงสืบสวนได้นำเสนอหลักฐานที่น่าสงสัยอย่างยิ่งครับ ซึ่งรวมถึงข้อความฟอรัมบนฟอรัม Bitcoin Talk ครับ แล้วก็ข้อถกเถียงที่รู้จักกันดีเกี่ยวกับบุคคล จอห์น ดิลลอนนะครับ ต่อมาครับ ทอสยังให้ภาพเขาที่กำลังทำกิจกรรมกลางแจ้งกับ วาย ดอท คอม นะครับ ในช่วงเวลาเดียวกับที่ซาโตชินั้นกำลังเผยแพร่โพสต์บนฟอรัม Bitcoin Bitcoin Talk ในตำนานนะครับ แม้ว่าจะถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักครับ แต่ว่าโฮแบ็กครับ ปฏิเสธครับที่จะถอยห่างจากทฤษฎีที่ทอสเป็นปรมาเป็นปรมาจารย์เออ เป็นปรมาจารย์ ด้านทฤษฎีเกม กล่าวคือความเห็นพ้องภายในชุมชนคือสารคดี เอช บี โอ ไม่ได้นำเสนอสิ่งใหม่ใดๆครับ แล้วก็ตัวตนของซาโตชิครับ ยังคงเป็นปริศนาที่ยังไม่ได้รับการแก้ไข คือความซวยตกที่ทอสนะ เพราะว่าทอสเนี่ย พอมีคนดันไปเชื่อนะว่าเขาเป็นซาโตชิเนี่ย มันก็อาจจะมีความซวยมามาเยือนได้นะครับ เฮ้ย โฮแบ็กทำอะไรกูไม่ไม่คิดนะเนาะ เนี่ยทอสก็เลยแบบเอาคืนบ้างนะครับ เอารูปของโฮแบ็กไปเทียบกับตัวรูปปั้นซาโตชิบ้าง นะ ข่าวต่อมาครับ Michael Saylor ครับ แนะ ซี อี โอ ของทาง Microsoft นะฮะ บอกว่าถ้าอยากทำเงินเพิ่มอีกสักล้านล้านดอลลาร์เนี่ยโทรหาผมสิ <laughs> Michael Saylor ครับ ซี อี โอ ของ MicroStrategy ครับ ก็โพสต์ข้อความบน X ครับ ถึง Satya Nadella นะครับ หรือว่าคนไทยชอบเรียกว่าสัตยานะสัตยา นาเดล่านะครับ ซี อี โอ ของ Microsoft ครับ โดยแนะนำว่าหาก Microsoft เนี่ยต้องการเพิ่มมูลค่าอีก หนึ่งล้านล้านดอลลาร์นะครับ ให้กับผู้ถือหุ้น ควรพิจารณาเพิ่ม Bitcoin ในคลังครับ ความคิดเห็นของ Saylor ครับ เกิดขึ้นหลังจากการยื่นเอกสาร เอส อี ซี ล่าสุดของ Microsoft ครับ ซึ่งก็สรุปข้อเสนอของผู้ถือหุ้น หัวข้อการประเมินการลงทุนใน Bitcoin ครับ ซึ่งจะลงคะแนนเสียงในระหว่างการประชุมประจำปีของบริษัทในเดือนธันวาคม จากผลการดำเนินการล่าสุดนะฮะ พอร์ตโฟลิโอ Bitcoin จำนวนมากของ MicroStrategy ครับ ทำให้หุ้นของบริษัทนั้นมีประสิทธิภาพเหนือกว่า Microsoft ครับ ถึง สามร้อยสิบสามเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้แม้ว่าบริษัทจะมีขนาดค่อนข้างเล็กในอุตสาหกรรมเทคโนโลยีก็ตามครับ ทาง Microsoft ครับยอมรับสิ่งนี้นะ โดยในรายงานเนี่ยโดยสังเกตนะครับว่า บริษัทบางแห่งมีกำไรอย่างมากครับจากการถือ Bitcoin แม้ว่าพวกเขาจะยอมรับว่า Bitcoin นั้นมีประสิทธิภาพเหนือกว่าในช่วงที่ผ่านมา แต่คณะกรรมการของ Microsoft ได้สนับสนุนให้ผู้ถือหุ้นนั้นลงคะแนนเสียงคัดค้านข้อเสนอนี้ครับ ในการยื่นเอกสารคณะกรรมการระบุว่าการดำเนินการประเมินการลงทุน Bitcoin นั้นไม่จำเป็นโดยเน้นย้ำว่า ฝ่ายบริหารของ Microsoft พิจารณาหัวข้อนี้อย่างรอบคอบแล้วคือไม่ต้องการนะครับ คณะกรรมการเน้นย้ำว่าทีม Global Treasury and Investment Service ของ Microsoft ครับประเมินสินทรัพย์ที่หลากหลายเป็นประจำ โดยมุ่งเน้นที่การรักษาสภาพคล่องและลดความเสี่ยงทางเศรษฐกิจครับ ในขณะเดียวกันก็รับประกันผลกำไรของผู้ถือหุ้นในระยะยาวนะครับ ในขณะที่ Microsoft ยอมรับว่า Bitcoin ได้รับการพิจารณาในการประเมินที่ผ่านมาแต่ Portfolio ในปัจจุบันครับ ส่วนใหญ่เป็นหลักหลักทรัพย์นะฮะของรัฐบาลสหรัฐครับ แล้วก็พันธบัตรนะองค์กรซึ่งเป็นกลยุทธ์ที่มุ่งเน้นความมั่นคงและผลตอบแทนที่มั่นคง คือก็ต้องบอกว่าเป็น conservative company อะนะที่หัวค่อนข้างโบราณ แล้วก็ยังคงยึดอยู่กับทรัพย์สินนะฮะในในรูปแบบเดิม ไม่แน่นะฮะวันหนึ่ง Microsoft อาจจะกลายเป็นโนเกียหรือเป็นแบบโกดักก็ได้ ใครจะไปรู้ ทุกวันนี้คุณไม่เห็นเหรอฮะ Canva ทำอะไรได้มากมาย เดี๋ยวผมว่ามันก็จะมีแอปตัวอื่นๆนะที่แม่งใช้งานได้ดีกว่า Microsoft อะไม่รู้สิ <laughs> ความระมัดระวังของ Microsoft ครับสอดคล้องกับความผันผวนที่เกี่ยวข้องกับ Bitcoin ครับซึ่งเป็นประเด็นที่พวกเขาเน้นย้ำในการยื่นเอกสารของพวกเขานะครับระบุว่าสินทรัพย์สำหรับการใช้งานในงานคลังขององค์กรควรมีความคาดการณ์ได้ แล้วก็มีความมั่นคงเพื่อสนับสนุนการดำเนินงานอย่างมีประสิทธิภาพนะครับเฮ้ยเอาเป็นว่าฟังหูไว้หูนะฮะเราไม่รู้หรอกครับว่าอะไรจะเกิดขึ้นในอนาคต ไม่รู้ว่าความคิดของเซเลอร์จะถูกต้องที่สุดหรือว่าซาเทียถูกต้องนะฮะแต่ว่าสิ่งที่เห็นกันอยู่ก็คือว่า MicroStrategy ครับโตขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ Bitcoin เองก็มันกำลังเติบโตอย่างต่อเนื่อง นี่คือสิ่งที่เราไม่ใช่แค่กล่าว แต่มันก็มีสถิติมีข้อมูลให้เห็นนะครับ แน่นอนว่าในระยะสั้นนะครับ มันเหวี่ยงครับ มองแค่วันนี้ตอนนี้มันเหวี่ยงจริงๆ เหวี่ยงมาก แต่ พอมองเป็นกราฟกว้าง มันคือการเหวี่ยงในระยะแบบเนี้ยเล็กๆอ่ะ เข้าใจปะมันไม่ใช่แบบโอ้ขึ้นสุดลงสุดแบบนี้มันไม่ใช่ นะครับ ฉะนั้น ผมว่ามันไม่ได้น่ากลัวกว่าอย่างที่เราคิดหรอก นะครับ แล้วก็ Microsoft ต้องเข้าใจครับว่า Microsoft เขาเป็นองค์กรใหญ่เหมือน Google อะครับ ปรับปรุงอะไรทีมีผลกับผู้ถือหุ้นหมดเลย ถ้าผู้ถือหุ้นไม่เอา กูก็ทำไม่ได้เงี้ย มันก็ทำให้เสียโอกาสไปกับ หลายๆสิ่งเนาะทำให้บริษัทเล็กๆเนี่ยสามารถที่จะเติบโตขึ้นมาก้าวกระโดดได้ เพราะว่าเขาทำอะไรได้เองเลยตัดสินใจได้เองเลยนะครับ ก็ฝากไว้คิดกันแล้วกันฮะ ตอนนี้ใครที่คิดว่าจะ จะจะมี Bitcoin ดีไหมจะออมดีไหมใน Bitcoin ไปคิดให้ดี และศึกษาให้นั่นให้มันมากๆนะครับ แต่ผมอะแนะนำว่าเก็บออม Bitcoin ดีแล้วนะครับ โอเค หวังว่าสองข่าวนี้ครับจะ ทำให้คุณได้ รับสาระอะไรดีบ้างนะฮะแล้วก็ได้สนุกสนานกับวงการของ Bitcoin นะฮะข่าวสารพวกนี้มันน่าสนุกนะฮะ ก็ฝากติดตาม BitcoinCrazy ด้วยนะครับ บ้ากันสู่เรื่องของ Bitcoin ครับ ทุกวัน แปดโมงเช้าตามเวลาประเทศไทยนะครับ ใน สาม ช่องทางนะครับ ใน YouTube THAITOWN Channel คอนเทนต์ดีๆของไทยทั่วโลกนะครับ เพราะทุกที่มีคนไทยแล้วก็ใน Rumble THAITOWN Channel ด้วยนะครับ แล้วก็ใน Facebook Fanpage ครับ zacknowbody ครับ ติดตามกันด้วย Subscribe กดไลค์กดแชร์กด Follow นะครับ แล้วก็สามารถเติมกำลังใจให้กันผ่านทาง True Money PromptPay แล้วก็ Wallet of Satoshi ครับแซปมาให้กันได้นะครับผม ใครอยากเทรด cryptocurrency อยากซื้อ Bitcoin แนะนำใช้ Bybit ครับ สแกน คิว อาร์ Code มุมหน้าจอตรงนั้นได้เลยนะครับผม ใช้ใช้งานง่ายใช้ได้ดีด้วยนะครับผม วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ